พวกนายจะตามฉันมาทำไมเนี่ยพวกบ้า
เฮ้อก็เพราะเรารู้ไงไอ้คอยว่านายน่ะเป็นคนที่กลัวผี นายจะเป็นโรคประสาทเลยล่ะถ้านายกลับมาดึกๆแบบนี้จากโรงงานกับพวกเรา ซึ่งเราก็เต็มใจมากับนายเห็นไหมเนี่ย นี่มากันหมดเลย
ขอบใจนะแต่ฉันไม่ได้บ้าแต่ฉันเจอจริงๆเห็นไหมเนี่ยดูดิเส้นทางเงี้ยโคตรน่ากลัวเลยใครจะอยากเข้าไปว่าเอาละตามฉันมาฉลองกันโอเคมีเพื่อนคุ้มกันด้วยข่าวนี้ เฮ้ยอะไรวะน่ะ
สวัสดีจ้ะที่รัก
ใครวะที่รักเฮ้ยอันนี้เมียใครวะเนี่ย
โอ้ไม่ใช่เมียฉันแน่ๆแต่ที่รู้เธอคนนี้โคตรสวยเลยว่าโอ้ไปเลยกว่าไปจู่จุ๊บเธอเร็ว
โอ้ยหยุดก่อนเลยทำไมฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ชิบหายแล้วเฮ้ยหรือว่านี่จะเป็นผีพายใช่หรือเปล่าเนี่ยทำไมฉันควบคุมตัวเองไม่ได้
มาให้ฉันกอดซะดีๆมาฉันจะจุ๊บเธอสักหนึ่งครั้ง
ไอ้พวกเราถอยแล้วเฮ้ยนั่นมันผีพายเฮ้ยทำไมฉันควบคุมตัวเองไม่ได้
มาให้ฉันจุ๊บซะโดยดี
กูคุมตัวเองไม่อยู่
โอ้โหพวกเราลุมจูบผีพายแล้ว
โอ้โหโดนสะกดจิตแล้ว เรียบร้อย
โอ้โหพวกเราโอ้โห มาเป็นทาสของฉันซะ ไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่
โอ้พวกเราควบคุมตัวเองไม่ได้ พวกเราติดเป็นบริวารของเธอคนนี้แล้ว
วันที่คำชื่อผมก็กลับมาเกมแข่งเกมประตูในบนช่องเรียกกันอีกแล้วนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นผีพายนะครับนะหรือว่าผีที่ทำให้ชวนเสน่ห์ตกหลุมรักนะครับจนโง่หัวไม่ขึ้นนะครับนะ ซึ่งก็เหมือนพวกกามเทพนะครับแต่เป็นผีนะครับนะซึ่งก็พวกนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่จะเป็นบอสตัวร้ายนะครับที่จะเป็นบอสตัวร้ายที่ไอ้คอยจะต้องข้ามอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะครับซึ่งอันนี้เราเป็นแบบ story ธรรมดาก่อนนะฮะซึ่ง story แรกก็คือเจอกับผีพายนะครับนะ เอาละมาชุดแรกมาช้างลงมาก่อนเลยมาปึ๊บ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 แล้วก็เราพวกทหารเนี่ย
พวกเราจะสู้กับผีพายนะถ้ามีผีพายก็ต้องมีวอบูดู นี่มีวูดูมีช้างเอาละเรามีวูดูประเทศบ้านเรานี่จัดการมันเผ่ายุคหินไม่เคยแพ้ใคร จัดการมัน
เอาละพวกเราจัดการมันแต่เธอแม่งโคตรสวยเลยว่ะมาให้ฉันจุ๊บซะเลยดีเฮ้ยจะควบคุมตัวเองไม่ได้
โอ้โหโอ้โหช้างยังตกหลุมรักเลย
เฮ้ยพวกมันจิบหายแล้วพวกมันเอาช้างเป็นทีมของพวกมันแล้วนะครับนะมันสะกดจิตเราได้ระวังด้วยมนต์เสน่ห์ของเธอมันช่างเย้ายวนจริงๆโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยนะครับเป็นทั้งวูดู
มันเอา
ฝั่งทีมตรงข้ามนะครับเราโอ้โหมาเป็นเพื่อนเลยนะครับนะโอ้โหดูดิ
ว้าวพวกเราควบคุมตัวเองไม่ได้พวกเราตกหลุมรักนางไปแล้วนะครับโอ้โห
แฮ่มาเป็นผัวฉันเธอมาเป็นแฟนฉันจบนะครับนะเรียบร้อย
เอาละครับต่อมานะครับมาบุกเมืองญี่ปุ่นนะครับนะ
ข้าจะทำให้พวกเจ้าตกหลุมรักข้า
เอาแล้วเว้ยเฮ้ยข่าวดีนะครับนะเจอกับโชกุนนะครับได้รู้ข่าวมาตั้งแต่แรกนะครับเตรียมพร้อมพวกเราจะหยุดมันนะครับนะโชกุนบอกเฮ้อเราเข้าใกล้ระยะประชิดไม่ได้ฮะไม่นั้นเราเจอมนต์สะกดของผีพายแน่นอนเอาละเพราะฉะนั้นพวกเราเลยเตรียมนี่มาเครื่องยิงฮาวาชาเอาละลุยมาแล้วนะครับนะ
พวกเราแยกกันไปจุ๊บๆมันเร็วนะครับนะ
พวกเราไปเลยหน่วยทหารแยกกันไปตีคุ้มกันท่านโชกุนอย่าให้ท่านโชกุนโดนจู่จุ๊บ
นะครับนะ
เอาเลยพวกเราปล่อยเอายิงกองทัพแรกก่อน
ปิ้วปิ้วปิ้ว ลอยนะครับพวกมันบางมากนะครับนะยิงทีเดียวก็อาจจะตายได้แล้วนะครับ
นี่พวกเรายิงธนูไป โอ้โหมันมาหลายฝั่งแยกกันไปนี่ข้างนี้ขอให้ไม่โดนเถอะโอ้โหชิบหายแล้ว
มาสะกดจิตพวกเรา
คุ้มกันท่านโชกุนโชกุนบอกโอ้ไอ้พวกนี้เฮ้ยทำไมแกทรยศฉันโอ้ผมควบคุมไม่ได้ครับหัวหน้าเอ้าแกตายไปซะเฮ้ยเจ็บปะเจ้า
เอาเกิดอะไรขึ้นวะ เอากูมองไม่ทันแล้วโชกุนกูไปไหนวะเนี่ยนะครับนะโอ้โหมังกี้ยังโดนสะกดจิตอะนะครับนะขนาดตัวใหญ่ๆก็ยังโดนสะกดจิตได้นะครับนะเพราะฉะนั้น
ตอนนี้พวกนี้สวยแล้วนะครับนะพวกเราไม่เหลือรอดแล้วนี่หรือเปล่าท่านโชกุนโชกุนบอกอ๋อไม่ข้าโดนทรยศ
นะครับนะโอ้โหเรียบร้อยนะครับโชกุนรอดคนสุดท้ายเฮ้ยยังมีฮาวาชาอยู่เฮ้ยพวกเราเร็วเข้าพวกเราเหลือกันแค่นี้เราต้องใช้อาวุธยิงยาวใส่มันเลยเฮ้ยเอาละด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายเฮ้ยที่รักเร็วเข้า
ด้านนี้เหรอโอเคนี่เด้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  ฉันจะตีแก
ทำไมต้องมาตีฉันเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่สน เรียบร้อยนะครับนะ
มันมาแล้วอีกกองทัพหนึ่งเร็วเข้า ตอนนี้เราไม่เหลือใครแล้ว
โอ้โหนะครับมันสะกดจิตเพื่อนมันด้วยนะครับนะ
มาอยู่กับฉันเถอะนะฉันจะจูบจุ๊บเธอ
เฮ้ยไม่มีทางหรอกนี่ ล่วงไม่ดีนะครับพวกผีพายนะครับไม่ได้อึดมากแต่มันสามารถควบคุมได้นะครับนี่เอา
นี่บอกไม่จริงไม่จริงฉันจะเหลือคนเดียวแล้วเหรอเนี่ย
มาให้ฉันจุ๊บซะโดยดีเธอไม่เว้ยกูขอฆ่าตัวตายดีกว่า เรียบร้อยตาย
เอาละครับณวังของพระราชานะครับนะซึ่งเผ่านี้โอ้โหมาแล้วนะครับนะ
ฉันคือผีพายฉันจะหลอกแกไปกินตับใต้น้ำ
โอ้แกไม่ได้กินหรอกเพราะฉันรู้ข่าวจากญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นส่งข่าวให้ฉันแล้วว่าแกมีความสามารถอะไรบ้างเฮ้อพวกแกมันก็เบาบางปกตินั่นแหละแต่ก็แค่อยากใกล้ตัวแกพวกแกก็เหมือนซอมบี้เอาแหละนะครับนะแต่พวกแกเป็นผีซึ่งข้าก็ได้เตรียมมาแล้วนี่มีฟาโรห์แล้วก็พ่อมดสุดเจ๋งที่หยุดแกด้วยเวทมนต์ระยะไกลแล้วก็ทหารพลธนูของฉันสุดเจ๋ง <laughs> ฉันจ้างนักเป่าขลุ่ยเฮ้ยไม่ใช่นักยิงลูกดอกยาพิษจากเผ่าซาไกนี่โอ้โหเตรียมพร้อมอย่างดีครับพระราชานะครับแล้วก็เอานักพลรบมาคุ้มกันฉันอีกนิดหน่อยโอเคเอาละมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ
ผีพายบอกเฮ้
เอาละนี่คุ้มกันฉันหิวฉันด้วยนะพวกเราลุยมัน ยิงไป
พวกเราล้มแล้ว
นี่โอ้รู้สึกจะต้านมันไม่อยู่ว่ะเฮ้ยโอ้พวกมันเยอะเกินไปเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะจัดการตัวเองฉันไม่เคยหลงเสน่ห์ใครทั้งสิ้นยกจากเมียของฉันพระราชินีแต่ฉันจะสู้มันเอาล่ะย่าโอ้โหโอ้โหไม่
โอ้พระราชาเราตกหลุมรักมันแล้วไม่รักพระราชินีแล้วโว้ย
พระราชาบอกโอ้กูไม่รักพระราชินีแล้วนี่ตบแม่งทิ้งเลย
พระราชาเราเปลี่ยนไปเอ้ยไม่นะแกนดับก็เปลี่ยนไปนะครับนะยิงมัน
อ๋อพวกเราหยุดหยุดหยุดเราไว้แล้วฟาโลหยุดมันไว้
หยุดมันไว้ไม่งั้นชิบหายนะครับ ตายแล้วโอ้โหตาย
โอ้โหโอ้โหความเจ๋งของผีพายก็คือมันเก่งกว่าซอมบี้อย่างหนึ่งนะตรงที่ว่า มันสามารถ ถ้ามันโปรยเสน่ห์แล้วคนนั้นติดเสน่ห์มันนะครับนะคนนั้นจะสามารถใช้พลังได้นะครับก็คือไอ้ศัตรูอ่ะก็คืออย่างเช่นพระราชาสามารถใช้ดาบได้อันนี้สามารถฮิวได้ปกติเลยแกนดาบสามารถใช้พลังได้นะครับนะ มันแบบมันสะกดจิตแล้วมันยังสามารถควบคุมศัตรูได้อะนะครับนะใช้พลังศัตรูได้ไม่เหมือนพวกซอมบี้คือใช้พลังไม่ได้แล้วนะครับนะ
ต่อมานะครับพวกผีพายไม่ได้บุกมาที่เมืองกรีกแล้วนะครับนะซึ่งซูดบอกเราจะต้องหยุดมันด้วยแรปเตอร์แล้วก็เราพวกจากทหารสควิดเกมนะนี่จัดการมันน่าจะเอาอยู่โอเคเอาละลุยมันโอ้โหเอาละเราแยกกันไป3ฝั่งถือโล่มันน่าจะจุบเราไม่ได้เพราะเราถือโล่บังอยู่จากนั้นก็แรปเตอร์ไปลุย
แรปเตอร์บอก แดกแม่มเลยงับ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 อ้าวชิบหายแรปเตอร์โดนมันแดกแล้ว
แดกมัน
เอาแล้วแรปเตอร์มันทรยศเราแล้ว
พวกเราตั้งโล่ไว้
โอ้โหตั้งโล่ให้แน่นไม่โล่แล้วไม่แน่นแล้วนะครับโดนจุบแล้วมึงโดนจุบแล้ว
โอ้โหพวกเราโดนแล้วโดนจูจุบแล้วนี่จัดการมันนี่ทหารรับจ้าง
จากสควิดเกมนะครับนะเอาด่ะนี่ยิงมัน แรปเตอร์ก็แรปเตอร์เถอะมึงเตรียมตัวตายได้แล้วเรียบร้อยนะครับ
ซูดบอกไม่โอ้ข้าเป็นเทพข้าไม่ตกหลุมรักมนุษย์หรอกแต่ข้าก็แอบเจ้าชู้อยู่นะ
แอบเรียบร้อยนะครับนะเจอผีพายหน่อยเป็นไงตายนะครับชิบหายเลยนะครับมีใครรอดไหมกูว่ามึงทิ้งหน้าที่เถอะมึงทิ้งหน้าที่ออกมาเถอะสักคนหนึ่งแล้วเข้าใครก็ได้นะครับนะมันมาแล้วไม่อ่ะเรียบร้อยนะครับโอ้โหเจอ
สควิดเกม ยิงเอานะทหาร
เอานะครับต่อมาเจอกับทหารสงครามโลกครั้งที่2โอ้พวกเราหนีจากสงครามมาขึ้นฝั่งมาเจอกับอะไรวะเนี่ย
เจอกับโฆษณาแว่นออฟตัสยังไงล่ะ
โอ้โหงงใช่ไหมเราอยู่ดีเข้าโฆษณาแว่นออฟตัสเลยอย่างนี้ต้องเสนอแว่นออฟตัสซีโร่สุดเจ๋งที่คุณควรมีไว้ใส่เบ้าลูกตาสองข้างของคุณเพราะออฟตัสนั้นเป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับ gaming หรือว่าคนที่นั่งอยู่หน้าจอนานๆเลยทีเดียวและยังแข็งแรงทนทานยืดหยุ่นได้ยิ่งกว่าแขนยางยืดของลูฟี่ซะอีกโอ้โหนี่มันแข็งแรงจริงๆแถมยังรับประกัน1 ปีเต็มถ้าแว่นคุณมีปัญหาภายใน1 ปีนี้เปลี่ยนให้เลยฟรีๆต่อมาถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากซื้อแว่นก็ไปที่เพจ Facebook Ophtus ได้เลยหรือไม่แน่ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้และอีกอย่างทาง Ophtus มีส่วนลดให้ด้วยเพียงแค่ใส่โค้ดไปว่า AJECTPRO เท่านั้นรับส่วนลดไปเลย100 บาท
ถ้าคุณเป็น gaming ตัวจริงแล้วล่ะก็คุณก็คงต้องซื้อมาใส่แล้วแหละ Ophtus Zero
เรายังไงต่อวะเนี่ยไม่ไหวแล้วกระดึบแม่งเลยกระดึบเป็นงูงูทะเลกระดึบกระดึบกระดึบอัพตัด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 กลับมาต่อกันที่เกมดีกว่า
เฮ้อพวกเราเตรียมปืนไม่ว่าหน้าไหนก็ยิงมาให้มันเละไปเลยนะครับนะนี่เอาละนะครับเจอกับกองทัพผีพาย
แม่งเป็นเกาะผีพายชัดๆนะครับไม่ได้เกาะโจรสลัดแล้วนะครับ
นี่โอ้พวกเรายิงไปแยกกันไปยิงด้านซ้ายด้านขวา
เฮ้อส่วนตรงกลางอ้าวไอ้หมอนี่คนเดียวนี่บอกทำไมมึงทิ้งกูอย่างนี้ล่ะเนี่ยเฮ้อกูมีแค่ปืน MM1 เองนะครับมา
เอาแหละเอาแหละ19 คนต่อ
64นะครับนะผีพายมันมาแล้ว ฉันตกหลุมรักช่วยด้วย
เอายิงเพื่อนตัวเองแล้วนะครับนะเฮ้ยทำไมจอร์จี้มันยิงเพื่อนตัวเองวะเนี่ยนะครับนะ
ฆ่าฉันเถอะฆ่าฉันไม่งั้นฉันฆ่าคนอื่นแน่ฉันโดนสะกดจิตฉันโดนเสน่ห์
เอาละยิงมันเร็วเข้าโอ้โหไม่นะไม่ตอนนี้เราเหลือกันไม่กี่คนแล้วหลบภัยแล้วเข้า
หลบทั้งปืนหลบทั้งโอ้โหผีพาย โอ้โหโดนทอมสันยิงเข้าไปนะครับตายเลยนะครับโอ้โหเรียบร้อย ซีมองเท่งนะครับโอ้โห ทหารพวกนี้นะครับตกหลุมรักผีพายเรียบร้อยนะครับผีพายบอกแห่มาสิฉันจะพาแกลงน้ำ
อู้พาลงน้ำเหรอครับอู้ฉันผมตกหลุมรักคุณ
นะครับ เอาละครับต่อมาข้ามภพมาเจอกับเผ่าอะไรที่มันเวอร์ๆหน่อยนะครับอย่างเช่นไอ้พวกนี้นะครับนะเจอรถถังทหารไทยดูดิมันจะสู้หรือเปล่านะครับนะนี่เจอกับผีพายชุดกองหนึ่ง
นี่พวกเราจัดการมันไม่งั้นมันจู่จุ๊บเราแน่เอาฮะระวัง
โอ้โหมันจู่จุ๊บโคตรแรงเลยอ่ะตูมเรียบร้อยนะครับเละนะครับ
โอ้โหพวกเราตกหลุมรักแล้ว
ดูขนาดม้ายังข้างเลยนะครับนะดูม้ามันข้างรักแห่แห่ข้างรักข้างรักข้างรักแห่ข้างรักข้างรัก เอาละครับต่อมาลองเจอไอ้ปืนดูดิ
ปืนบอกอู้ปืนชอบตีพ่อตีแม่เปิดสนใจแต่ดูดยาไม่สนใจผู้หญิงหรอก
นะครับนะ
อู้ไหนลองดูดิโอ้โหผู้หญิงคนนี้สวยจังเลย
ไม่จริงใช่ไหมฉันสนใจแต่ยาอ่ะเรียบร้อยนะครับปืนบอกโอ้ปืนไก่ล่างอ๋อกลายเป็นพวกเขาแล้วขอโทษครับ
ยาไม่ใช่ที่หนึ่งของผมความรักต่างหาก
นะครับไอ้ปืนบอก เอาละครับ <laughs> ต่อมาเจอกับผู้หยุดนิ่งไม่ไหวติง <laughs> จะสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้หรือเปล่านะครับกับอาจารย์ชัดชาตินะครับนะอาชัดชาติบอก
แค่นี้เอง ฉันน่ะหยุดนิ่งไม่ไหวติงไม่มีอะไรทำอะไรฉันได้
ไม่ฉันจุ๊บมาไม่ฉันจุ๊บมาพ่อหนุ่มไม่ฉันจุ๊บมา
โอ้โหโอ้โหทีเดียวเท่านั้นแหละอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้ฉันขอกายร่างก่อนดิโอ้ฆ่าทีมตัวเองทิ้งแม่งเลยโอ้โอ้โอเคนะครับนะตะกี้เกิดอะไรขึ้นวะนะครับนะอาจารย์ชัดชาติบอกโอ้โหฉันเป็นพวกมันแล้วโอ้โหความหยุดนิ่งไม่ไหวติงของฉันไม่นะฉันหยุดกิเลสตัวเองไม่ได้โอ้ที่รักจ๋าจะไปไหนกันโอ้รอผมด้วย
เอาละครับต่อมาเจอกับพี่โต
ตุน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 พี่โตบอกเฮ้ยไม่มีอะไรทำอะไรฉันได้หรอกชานะสนใจแต่การเต้นจำบะอาสีมาสามาตนตะ
นี่เรียบร้อยนะครับเฮ้อพี่โตบอกเฮ้อแป๊บเดียวฉันก็จัดการพวกเธอเสร็จได้แล้วเฮ้อแต่ฉันก็ตกหลุมรักพวกเธอนะเฮ้อแต่ฉันไม่รู้เป็นไรเฮ้อนี่อาสีมาสามาตนตะดึงสติกลับมาดึงสติกลับมาโอ้โอเคได้แล้วนะครับนะโอ้ฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
อาสีมาสามาตนตะฮิโนมาโนมาตนตะ
ทุยไม่ใช่แล้ว
เอาละครับต่อมาเจอกับลี่รีวายกับมิคาซาบอกเฮ้อแยกไปกันนะนี่พวกมันน่ะจู่จุ๊บเราไม่ทันหรอกเฮ้อได้ข่าวว่าถ้าจู่จุ๊บครั้งเดียวพวกเราจะเป็นแบบมันอย่างนั้นเหรอเฮ้อรีวายบอกไม่เป็นไปไม่ได้ฉันน่ะไม่เคยตกหลุมรักใครเฮ้อนี่เอาแล้วเว้ยนี่รีวาย
จัดหน้าเอาแล้วรีวายก็โอ้โหโดนแล้วนะครับนะ
ไม่นะรีวายเกิดอะไรขึ้นกับเธอโอ้ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้
นะครับเรียบร้อยนะครับมีคาถาตกหลุมรักผู้หญิงด้วยกันเจอพลังมนต์เสน่ห์ผีพายนะครับเรียบร้อยดูดิ
ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันแต่ฉัน ทำอะไรไม่ถูกฉันอยู่นิ่งๆนะครับนะ
เอาละต่อมาเจอกับปาปาปานานานาโปเตโต้มันจะตกหลุมรักเป็นไหมเนี่ยมันน่าจะตกหลุมรักเป็นนะไอ้พวกมินเนี่ยนเนี่ยเอาละมินเนี่ยนโยนไปปุ๊บโอ้โหคราวนี้ได้ลบด้วยนะครับนะพวกผีพายบอกให้มันโยนอะไรไอ้พวกนี้เอาช่วยด้วย มันโยนอะไรวะเนี่ย พวกเราทำไมตัวรีบลง เรียบร้อยนะครับนะเรียบร้อยผีพายเจอมินเนี่ยนปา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 นานานาโปเตโต้
เจอมินเนี่ยน4ตัวเท่านั้นนะครับแล้วตายเลย
แล้วต่อมานะครับโอ้ผีพายบอกแฮ่ได้ใช่ไหม
เธอทำให้ฉันโกรธแล้วนะไอ้พวกตัวเหลืองนี่ฉันเอากำลังพลเพิ่มมาเป็น100ตัวเลย
นี่เปียปานานาปานานาต่อบอกฉันไม่สนใจหรอกปาปาปาโอ้ทำไมพวกเราไม่สวยเหมือนเดิมแล้ว ทุกคนวิ่งหนีแล้วไอ้พวกนี้เป็นบ้าปาปาปาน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 าโปเตโต้ กระโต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 ดีปีตะโกนตาตาตาโอ้พวกเราไม่สวยแล้วพวกเรากลายเป็นป๊อปคอร์นพวกเราอ้วนไปหมดแล้ว
นะครับนะโอ้โหดูผีพายหัวโตด้วยนะครับนะตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ผีพายกู
เละตุ้มเป๊ะพวกเราเรียบร้อย แต่ นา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 ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับว่าผีพายโหดมากแต่ไอ้พวกมินเนี่ยนทำเฉยเมยมาก
แล้วต่อมาเจอกับโอ้ข้าคือแซนนี่ข้าไม่ตกหลุมรักกับมนต์เสน่ห์พวกเจ้าหรอกผีพายพวกคนเดียวที่ข้ารักก็คือ
น้องๆน่าจะรู้กันอยู่นี่เจอพลังแกสเตอร์บัสเตอร์ใช่นะครับนะผมไม่รู้ละลืมชื่อมันอีกแล้วนะครับแกสเตอร์บัสเตอร์ใช่ไหมวะเฮ้ยแกสเตอร์ไม่ใช่เลเซอร์จังแม่งอ่ะนี่ช่วยด้วยพวกเราเข้าใกล้ไอ้หัวกะโหลกนี่ไม่ได้เลย
เอาแหละหัวกะโหลกบอกเฮ้อพวกเธอแตะต้องฉันไม่ได้หรอกนะนี่ฉันหลบเก่งนี่โดนกระดูกฉันหน่อยเลย
แล้วพวกเราแตะเธอไม่ได้เลยให้เราแตะหน่อยนิดนึงก็ได้
เฮ้อฉันไม่ให้แตะหรอกนะครับนะเฮ้อไอ้พวกผีพายเนี่ยไม่มีทาง
นะครับนะเรียบร้อยเจอแซนตายเลย
เอาละครับต่อมาเจอกับธานอสบอกโอ้โหฉันอุตส่าห์หนีมาคนเดียวแล้วทำไมยังไอ้พวกนี้ยังตามมาวะเนี่ยพวกแกเป็นใคร
พวกเราคือผีพายพวกเรากำลังแพร่กระจายทุกตัวให้มันเป็นพวกของเราจงตกบนเสน่ห์ของพวกเราซะ
โอ้ไม่มีทางหรอกฉันดีดนิ้วพวกแกก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้พวกเราหายไปแล้วนะครับนะ
เฮ้อแล้วรู้ไหมว่าไปไหนไปหาไอ้โตยังไงล่ะ
สีมาสามาต้นตะโอ้โหแม่งหน้าพี่โตลอยขึ้นมาเลยครับดีเจอกันซะ
เฮ้อพวกแกลองตีกันเองดูสิแล้วจะรู้สึกว่าเป็นยังไงนะครับความรู้สึกนี่เจอพลังลำแสงของฉันหน่อยเป็นไงล่ะทำให้ตกหลุมรักเว้ยโอ้ฉันเน้นที่จะเปลี่ยนประชากรของจักรวาลให้ดีขึ้นนี่ตายไปซะนี่แปลงร่างกลายเป็นค้างคาวซะไอ้พวกโง่นี่เนี่ยเรียบร้อยอ่ะโอ้โหแต่สุดท้ายไม่นะจะบอกนะว่าโอ้โห ฉันตกหลุมรักได้ไงวันนี้ไม่นะเป้าหมายสูงสุดของฉันคือล้างจักรวาลให้เหลือครึ่งหนึ่งแล้วทำไมตอนนี้ไม่นะ
นะครับนะโอ้โหธานอสตกหลุมรักผีพายว่ะเอาละครับต่อมาสิ่งที่ผมอยากเห็นนั่นก็คือเหล่าสวรรค์ได้ส่งคิวปิด
มานะครับข้าคือคิวปิดที่ทำให้ทุกคนนั้นตกหลุมรักส่วนเธอนั้น
เคยพวกหลงมนต์เสน่ห์ทำให้คนอื่นตกหลุมรักแล้วลาก
ไปกินใต้น้ำ
เอาละพวกเราไอ้พวกนี้คืออยุติธรรมของพวกเราโดยแท้จริงพวกมันหยุดความรักที่ไม่จริงใจเพราะพวกนั้นพวกเราลุยมัน
สงครามคิวปิดระหว่างคิวปิดกับผีพายนะครับ
นี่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 เจอความรักฉันหน่อยเป็นไงล่ะ
ผีพายบอกเฮ้ทำไมอยู่ดีฉันตกหลุมรักเธอวะเนี่ยอาจูบกันหน่อยนะครับนะ
เอาดิเอาดิเจอ
ผีพายบอกแฮ่
พวกเราตั้งสติได้แล้ว
เอ้ยพวกมันไม่นะ ข้าเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยข้ารู้สึกว่าข้า
เปลี่ยนไปนะครับชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันเข้ามาแล้วไม่นะเรียบร้อยโอ้โหตกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับนะ
พวกเรากำลังโดนสิงไม่นะพวกผีพายมัน
โอ้โหตอนแรกมาดีมากนึกว่าจะชนะนะครับสุดท้าย ล่วงนะครับนะ
พวกเราตกหลุมรักผีพายแล้วเนี่ย ผีพายคือรักแท้
นะครับนะโอ้โหเรียบร้อยนะครับดูดินะฮะบ้าบอมาก แล้วสรุปนะครับจบกันไปที่สงครามซอมบี้นะครับซอมบี้
สมอง
สมองนะครับผีพายบอกเฮ้มันหยังว่าพวกฮานี่มันเป็นหยังว่าสมองอยู่ได้นะครับนะมันสนใจแต่สมอง
สมอง
ไม่สนใจหรอกครับผีพายนะครับสนใจแต่สมอง
สมอง
งับโอ้โหตีเข้าไปตรงกลางอกผีพายผีพายว่าไง
เธอทำอะไรฉัน
เนี่ยผีพายงงนะครับนะเดี๋ยวได้รู้นะครับนะพวกเราชนะแล้วพวกมันกากากที่ไหนล่ะจะประเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เอาซอมบี้ได้ลงเลยเฮ้ย ซอมบี้กลายเป็นพวกมันเลยนะครับนะอู้ตอนนี้ซอมบี้ไม่พูดแล้วนะครับ สมองนะครับ แต่ซอมบี้บอกแหมไม่สมองแล้ว เอาเป็นความรักแทนได้ไหม <laughs> ขอลองอีกนิดนึงนะครับลองไอ้สโนดูดินี่สโนบอก
โอ้ฉันจะขังแกไอ้พวกผีพายนี่เป็นไงล่ะโอ้โหชิบหายแล้วขังได้นิดเดียวเองไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ยวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเอวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง
วิ่งเร็วไม่นะไม่นะ ชิบหายชิบหายเร็วเร็วเร็วสร้างกับดักแล้วเอาจะปัดโยนโยนไหนล่ะโยนไม่ได้โยนกันตัวเองเลยนะครับนะโอ้เรียบร้อยขังผีพายได้วิเดียวนะครับมันทำอะไรนะพวกเราเล่นลูกบอลเร็วเล่นลูกบอล เฮ้ยอย่างนั้นก็แสดงว่าไซตามะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้อฉันรอดอยู่แล้วเพราะฉันจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่ปูเป็นไงครับหมัดลมไปตู้ม
ก็จะ ไม่มีทางได้แตะ <laughs> ขำมากนะครับนะไซตามะบอก
เฮ้อแค่นี้พวกมันก็ตายแล้วนะครับนะมันก็แค่ตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่ฉันต้องกำจัดนะนะ